สู่ ROV
ROV
ป้อมคุณถูกโจมตี รีบไปป้องกันเร็วเข้า
รีบไปป้องกัน
ใช้ปุ่มทางซ้ายเพื่อบังคับ
ครับ เล่นเป็นครับ เคยเล่นกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่ง
ไปยังจุด กดปุ่มโจมตีดีมาก วิ่งตามลูกศรไปยังจุดที่กำหนด
อ่าฮะ
สกิลจะรุนแรงกว่าการโจมตีปกติ
ปั๊ม
เยี่ยม
โอ้ คุณ
คุณเลเวล 2 แล้ว ลองใช้สกิลใหม่ดูสิ
ปับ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 ปิ้ว
คุณเลเวล 4 แล้ว เรียนสกิล ultimate กันเลย
Ultimate ปับปับ
ฮีโร่ศัตรูปรากฏตัวแล้ว เตรียมตัวให้ดี
โอ้ย โอ้ย เจอกดใช้สกิลที่ขยับ
ไอเทมจะทำให้คุณแข็ง
You've become much stronger. Now attack the enemy hero.
ปับปับธนูอะแรงชอบใช้ธนู
You have defeated an enemy.
เออภารกิจสำเร็จ
กดปุ่มนี้
สุดยอด
ฟื้นฟู HP ให้กับฮีโร่นี่คือป้อมฝ่ายศัตรู
ก็กลับมาอยู่กันในช่อง เพิ่งมาพูดเปิดคลิปตอน
หากทำลายฐานศัตรูได้ จะได้รับชัยชนะทันที
แล้ววันนี้ผม
โจมตีป้อมศัตรู
ROV กันนะผม เกมในตำนานที่ยังมีคนเล่น
Your team has destroyed a tower.
พันธมิตรของคุณพร้อมบุกแล้ว ทำลายป้อมศัตรูลงซะ
โอ้ยแข็ง
Onslaught.
น้ำแข็ง
Double kill.
ยิงยิงยิงมาดิยิงซึ่งก็ขอเรื่องอภัยเสียงเบาด้วยครับผมเพราะตอนนี้ 4 ทุ่ม 50ซึ่งก็จะ5 ทุ่มแล้ว ขออภัยเรื่องเสียงเบาด้วยครับผมก็พยายามจะพูดมากมาก
หากถูกป้อมโจมตี ให้รีบหนีออกมาจากระยะของป้อมทันที
โอ้ยแช่แข็ง
Legendary.
ลูกน้องมันตี
Double kill.
ตาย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 โอ๊ยโอ๊ย
Your Team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
หากถูกป้อมโจมตี ให้รีบหนีออกมาจากระยะของป้อมทันที โจมตีฐานศัตรู
Destroyed a tower.
โอ้ย เกม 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 โอ้ย นี่ก็อาจจะเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องด็อกทีวีเลยก็ได้ ROV
Legendary.
ป้อมพิทักษ์ทีวี
Double kill.
ล่องหน มา เล่นตัวธนูนะฮะ ตอนนี้
Legendary.
อัดรัวๆ ทีนี้ อัดรัวๆ อัดรัวๆ อัดรัวๆ
Legendary.
เฮ้ย อะไรวะ พื้นที่ไม่เพียงพอ
Legendary.
โอ้ย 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 ไม่มีใครช่วยเลยตอนเนี้ย ตีป้อม บอทใช่ไหม บอทแหละ
Legendary. Double kill.
Double kill.
Ace. Triple kill.
แค่เล่นด่านฝึกซ้อมให้เสร็จก่อนก็พอแล้ว แต่ว่าซึ่งคลิปนี้อาจจะสั้นนะครับ ซึ่งก็อาจจะมี EP ต่อไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆ นะ ซึ่งก็พอแค่นี้ก่อนนะผม ซึ่งก็เดี๋ยวมารอกันตอน EP หน้านะ กับ ROV ซีรีส์ใหม่ Goodbye.